สกรูยิงฝ้ายิงแผ่นซีเมนต์บอร์ดจะมีสองแบบ ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวนี้หัวจะเป็นปลายสว่านแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหัวแหลมเกลียวปล่อยแบบนี้นะครับผม การใช้งานจะแตกต่างกันครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับยิงแผ่นซีเมนต์บอร์ดเข้ากับตัว C-line เป็นเหล็กบางนะครับผม ส่วนตัวนี้เอาไว้ยิงแผ่นซีเมนต์บอร์ดติดเข้ากับโครงสร้างของเหล็กนะครับ ที่เป็นเหล็กหนาก็จะใช้งานแตกต่างกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้นะไปยิงที่ตัว C-line จะไม่แน่นนะครับ ก็คือมันจะหวานไปเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปยิงเข้ากับโครงสร้างของเหล็กนะครับ จะยิงไม่เข้านะ คือการใช้งานมันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมทดลองให้ดู นี่ผมจะทดลองหัว แหลมนะครับ เกลียวปล่อยก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ มันยิง C-line เข้ากับโครงสร้างเหล็กไม่ได้นะครับผม ยิง C-line เข้ากับโครงสร้างเหล็กเราต้องใช้ปลายสว่านแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีแผ่นฝ้านะครับ เราต้องใช้หัวที่เป็นเกลียวแบบนี้ด้วยนะครับ เขาจะได้คว้านตัวแผ่นนะครับผม นี่นะครับ ยิง C-line เข้ากับโครงสร้างเหล็กควรใช้ตัวนี้นะครับ แต่ไม่ควรใช้ ปลายสว่านแบบนี้มายิง C-line เข้ากับ C-line นะครับ เพราะว่ามันจะหลวมนะครับผม เดี๋ยวผมยิงให้ดู เนี่ยนะครับ คือมันจะหลวมนะครับ เนี่ยมันไม่แน่นนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ยิง C-line เข้ากับ C-line ควรใช้ ปลายแหลมแบบนี้นะครับผม นะครับ เวลาเรายิงเข้าไปเนี่ยเขาจะ ยึดแน่นมากนะครับผม ไม่หลุดแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็เป็นน็อตสกรูที่ผมใช้งานนะครับ ก็คือเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ